สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ เลสเตอร์ซิตี้คัมแบ็กสู่พรีเมียร์ลีก หลังลีดปราชัย คริสเตียนอิริคเซ่นเตรียมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทิมเบอร์จ่อคัมแบ็กให้อาร์เซนอลในรอบ 8 เดือน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ เลสเตอร์ซิตี้คัมแบ็กสู่พรีเมียร์ลีก หลังลีดยูไนเต็ดปราชัย เลสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ยืนยันคว้าตั๋วขึ้นมาลุยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทีมอันดับ 2 อย่างลีดยูไนเต็ด ออกไปแพ้ควีนสปาร์คเรนเจอร์แบบหมดสภาพ 0-4 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สถานการณ์ตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้เลสเตอร์นำเป็นจ่าฝูงมี 94 แต้ม จาก 44 นัด นำลีดทีมอันดับ 2 ที่ลงเตะมากกว่า 1 นัด 4 แต้ม และนำอิปสวิชทาวน์ทีมอันดับ 3 ที่ลงเตะน้อยกว่า 1 นัด 5 แต้ม นั่นหมายความว่าจิ้งจอกสยามไม่มีทางที่จะจบฤดูกาล ด้วยอันดับที่ต่ำกว่า 2 อันดับแรก ซึ่งได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติแน่นอนแล้ว ถึงแม้ว่ายังเหลือเกมให้เตะอีก 2 นัดก็ตาม เนื่องจากลีดเหลือโปรแกรมเตะอีกแค่นัดเดียว ซึ่งไล่ไม่ทันแน่นอน ส่วนอิปสวิช เหลืออีก 3 เกม จึงถือเป็นเพียงทีมเดียวที่มีโอกาสแซงเลสเตอร์ได้ ก่อนหน้านี้เลสเตอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยไล่ต้อนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปแบบขาดลอย 5-0 โดยครึ่งแรกนำไปก่อน 1-0 จากอับดุลฟาตาวูเปกดาวรุ่งชาวกาน่า ก่อนที่ครึ่งหลังจะมายิงเพิ่มอีก 4 ประตู จากวินฟรีดเอ็นดีดีเจมี่วาร์ดี้และฟาตาวู กดเพิ่ม 2 ลูกจนเป็นแฮตทริกของตัวเอง ทั้งนี้เลสเตอร์ซิตี้มี 2 เกมเหลืออยู่ คือการบุกไปเยือนเปสตันนอตเอ็น ในวันที่ 29 เมษายนนี้ และเปิดบ้าน พบกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ในนัดปิดท้ายซีซั่นในวันที่ 4 พฤษภาคม อย่างไรก็ตาม ถ้าวันเสาร์นี้อิปสวิช เก็บชัยชนะไม่ได้ในการออกไปเยือนเฮาซิตี้ และเลสเตอร์สามารถบุกไปคว้าชัยเหนือเปสตันนอตเอ็นในคืนวันจันทร์ได้ ทีมของกุนซือเอนโซมาเลสกาจะการันตีคว้าแชมป์ทันที คริสเตียนอิริคเซ่นเตรียมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สื่อฟุตบอลชื่อดัง ออกมาประโคมข่าวว่าคริสเตียนอิริคเซ่นเพลย์เมเกอร์มากประสบการณ์ทีมชาติเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการอำลาปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ นับตั้งแต่ย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่มีค่าตัว ดาวเตะวัย 32 ปี ก็กลายเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอด โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการมากถึง 66 เกม ซัดไป 3 ประตู และพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพ 1 สมัย อย่างไรก็ตาม ในปีนี้อิริคเซ่นอายุมากขึ้น และมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายบาดเจ็บรบกวน ซึ่งทำให้ไม่สามารถยืนระยะเล่นติดติดกันได้ และล่าสุดก็ตกเป็นตัวสำรองของคอบบี้ไมนูกองกลางมากพรสวรรค์ชาวอังกฤษไปเรียบร้อยแล้ว จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้อิริคเซ่นพิจารณาอนาคตของตัวเองในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนัก และมีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะเก็บข้าวของ ย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากหมดสัญญาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้สำหรับอิริคเซ่นกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียและตุรกี ที่ต้องการตัวไปเสริมทัพแบบฟรีๆทิมเบอร์จ่อคัมแบ็กลงเล่นให้อาร์เซนอลในรอบ 8 เดือน ยูเรียนทิมเบอร์แนวรับดัตแมนของอาร์เซนอลกล่าวยอมรับว่าเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่ง กับการลงมาเล่นในสนามอีกครั้ง เป็นครั้งแรกในรอบ 8 เดือน แนวรับชาวเนเธอร์แลนด์วัย 22 ปี ลงเล่นไป 45 นาที ในเกมทีมระดับอายุต่ำกว่า 21 ปีของสโมสร ในเกมเสมอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ 2-2 โดยเจ้าตัวสามารถยิงประตูได้ในเกมนี้ด้วย โดยทิมเบอร์ใช้เวลาในการฟื้นตัวมาตลอด 8 เดือน นับจากเข้ารับการผ่าตัดในช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี 2023 ทิมเบอร์กล่าวเอาไว้ว่า ผมยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ผมมีความรู้สึกอย่างไร แต่มันเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อมาก กับการลงเล่นอีกครั้ง แม้กระทั่งตอนนี้ ผมก็ยังรู้สึกแปลกๆสำหรับผมในเวลานี้ มันเป็น 8 เดือนที่ห่างหายไปนาน ผมมีความสุขมาก รู้สึกพอใจกับการได้กลับมาลงเล่นอีกครั้ง และยิงประตูที่สวยงามได้ด้วย ผมไม่ได้ยิงประตูมากนัก ผมพอใจที่ตอนนี้ผมได้กลับมาเล่น และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม และที่เหลืออีก 2-3 สัปดาห์สุดท้าย ผมหวังว่ามันจะมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้น ทิมเบอร์กล่าว ทั้งนี้ทิมเบอร์เพิ่งลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไปเพียง 2 เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ หลังจากย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่ด้วยค่าตัว 34 ล้านปอนด์ในตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ